สวัสดีนะคะ ทุกคน วันนี้เราจะพาไปเก็บแบล็คเบอร์รี่กันค่ะ ตอนนี้ให้ดูดอกไม้ก่อนนะคะ อันนี้คือดอกดาเลียค่ะ กำลังออกดอกสวยเลยค่ะ ดอกบาน ใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปเก็บแบล็คเบอร์รี่ ข้างหลังบ้านกันค่ะ เราไปด้วยกันเลยนะคะ นี่คือเป็ด แล้วก็ไก่ที่เราเลี้ยงไว้กินไข่นะคะ เขาจะอยู่แบบธรรมชาติค่ะ อยู่ใต้ต้นไม้ต้นไผ่ แล้วเขาก็จะนอนของเขาอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเวลาที่เขาออกไข่มันก็จะเป็นไข่ออร์แกนิกนะคะ ไข่ตามธรรมชาติ ไข่เป็ดลูกใหญ่มากเลยค่ะ และนี่ก็คือไก่แม่ไก่ไข่ เห็นไหมคะเขาจะอยู่ใต้ต้นไผ่ของเขานะคะ เวลาหน้าร้อนมาเขาก็จะนอนเล่นใต้ต้นไผ่ ถึงเวลาเขาจะไปออกไข่เขาจะไปออกในที่ที่เรา เตรียมให้เขาค่ะ นี่ก็คือจะเป็น แปลงไผ่นะคะ ที่เราทำไว้ นี่ก็คือรอบๆบริเวณต้นไผ่ ที่เราปลูกนะคะ แต่เราก็จะทำ บล็อกมันนะคะ เพราะแม่อยากให้มันออกมาข้างนอกมากมายอะค่ะ เพราะว่าไม่อยากให้มันแทงหน่อออกมานอกบริเวณ ที่เราจัดเตรียมไว้นะคะ เพราะว่าไผ่มันจะขยายเร็วมาก เราจะเห็นแผ่นสีดำๆนะคะ เคนจะทำไว้นะคะ ล้อมรอบบริเวณ ที่เราปลูกไผ่นะคะ เพื่อไม่ให้หน่อมันออกมาข้างนอกบริเวณนะคะ เดี๋ยวมันจะแทงหน่อไปเรื่อยๆนะคะ เราก็คือจะบล็อกไว้แค่บริเวณที่เราจำกัด นี่นะคะ บริเวณรอบๆ แล้วนู่นก็คือห่านที่เราเลี้ยงไว้นะคะ เราเลี้ยงห่านไว้เพื่อเป็น เหมือนกับเป็นยามให้กับไก่กับเป็ดนะคะ เพราะว่าห่านเวลามีอะไรเข้ามาเขาจะส่งเสียงดังมาก ถ้ามีหมาป่ามีอะไรเข้ามาเป็นแรคคูนอะไรเข้ามาเขาก็จะส่งเสียงร้องเสียงดังนะคะแรคคูนกับหมาป่าเขาก็จะกลัวแล้วเขาก็จะออกไปนะคะ ตั้งแต่เราเลี้ยงห่านมาก็คือว่าเรา เป็ดกับไก่เราจะไม่หายไปไหนนะคะ คือจะอยู่จำนวนเท่าเดิมนะคะ แต่ถ้าเราตอนนั้นที่เราเลี้ยง ห่านไว้ครั้งแรกเลยนะคะ มันตัวน้อยอะค่ะ แล้วเราก็เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดไว้ด้วยนะคะ ไก่กับเป็ดเราจะหาย ตลอดนะคะเพราะว่าจะมีแรคคูนเข้ามาตอนกลางคืนนะคะมันจะไต่กำแพงไต่ รั้วที่เราทำไว้นะคะเข้าไปเอาไก่มากินนะคะ ไก่กับเป็ดเราก็จะหาย แต่ตั้งแต่เราเลี้ยงห่านไว้3ตัวนี้พอมันโตขึ้นมา เราก็จะ คือว่าเป็ดกับไก่เราไม่หายอะค่ะมันเหมือนเป็นยามให้เรานะคะมันจะร้องเสียงแบบนี้ค่ะ มันจะไม่ให้ใครเข้าไปใกล้ๆอะค่ะ มันก็จะดีอย่างหนึ่งนะคะเลี้ยงห่านไว้ ตอนแรกก็กะไว้ว่า ห่านที่เราเลี้ยงก็คือจะเป็นห่านตัวเมีย แล้วเราจะได้ไข่ห่านลูกใหญ่ๆนะคะแต่เผอิญมันเป็นตัวผู้ทั้ง3ตัวแต่เราก็คือเลี้ยงไว้เหมือนเดิมค่ะเพราะว่ามันเป็นยาม ที่ดีมาก โอเคนะคะอันนี้ก็คือว่าจะเป็นบริเวณ ที่เราเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงห่านต่อไปเราจะไปเก็บแบล็คเบอร์รี่แล้วนะคะเราจะไปบริเวณหลังบ้านนะคะ บริเวณหลังบ้านเราก็จะเป็นทางเดิน ไปในลักษณะแบบนี้ เดินไปเรื่อยๆค่ะเดินไปเรื่อยๆนะคะ เราไม่ต้องไปหาแบล็คเบอร์รี่ตาม park เลยนะคะเพราะว่า บ้านเรา มีเยอะค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นๆเดี๋ยววันไหนว่างๆนะคะจะพามา hunting slug ค่ะ นี่นะคะบริเวณแบล็คเบอร์รี่ ซุ้มแบล็คเบอร์รี่ เรามาดูนะคะว่าแบล็คเบอร์รี่ ลูกใหญ่หรือยังพอเก็บได้ไหม แบล็คเบอร์รี่แต่ละที่ไม่ การโตหรือลูกใหญ่หรือกินได้มันไม่เหมือนกันนะคะบางที่ก็กินได้แล้วแก่แล้วแต่ตรงนี้รู้สึกว่ามันยังแก่ ไม่พอที่จะเก็บนะคะ มันจะเป็นลูกในลักษณะแบบนี้นะคะแต่มันแก่แล้วมันก็จะเป็นลูกสีดำๆแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือว่ามันยังแก่ไม่เยอะนะคะ เราก็จะเก็บได้ปริมาณที่ยังไม่เยอะแต่ถ้ามันสุกหรือมันแก่หมดนะคะตรงนี้จะเต็มไปด้วยแบล็คเบอร์รี่สีดำแล้วเวลาเราเดินเข้ามานะคะมันจะได้กลิ่นของแบล็คเบอร์รี่อะค่ะ เราจะมาเก็บนิดๆหน่อยๆกันนะคะนี่นะคะ บางที่ก็จะสุกหมดแล้วนะคะแต่ ที่นี่ที่บ้านยังไม่สุกค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นในลักษณะ ที่นะคะ ลูกแบล็คเบอร์รี่ ถ้ามันสุกเยอะเราก็จะเอาไป ทำแยมได้นะคะเอาไปกินได้ค่ะ หรือไปทำน้ำแบล็คเบอร์รี่ทานนะคะ กินกับน้ำแข็งนะคะ ต้มใส่ น้ำตาล แล้วก็ให้มันหวานนิดหน่อยแล้วก็ พอมันเย็นแล้วเราก็มาใส่กับน้ำแข็งทานนะคะเป็นน้ำแบล็คเบอร์รี่ นะคะ ได้นิดนิดหน่อยหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะเต็มไปด้วยแบล็คเบอร์รี่นะคะ นี่ก็คือจะเป็นดอกแบล็คเบอร์รี่ เรามาสำรวจ แต่ก็คือว่าวันนี้แบล็คเบอร์รี่เรา ยัง สุกไม่เยอะนะคะ หรือเรียกอย่างว่ายังไม่ค่อยแก่ค่ะ เอาไว้เดี๋ยวรอให้มันสุก แล้วเราค่อยมาเก็บใหม่นะคะข้างบนนี่ก็คือจะเป็น สุกแต่เราไม่อยาก เจ็บตัวค่ะไม่อยากโดนหนามมันเกี่ยว เดี๋ยวเรารอให้มันแก่อีกสักหน่อยแล้วค่อยมาเก็บใหม่ เดี๋ยวเราเดินไปสำรวจซุ้มนู้นก่อนนะคะว่ามัน สุกหรือยัง นี่ก็ยังไม่สุกค่ะ นี่ก็เยอะค่ะยังไม่สุก มีบางที่ที่สุกแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกพันหนึ่งนะคะแบล็คเบอร์รี่อีกพันหนึ่ง ที่มันสุกแล้ว แบล็คเบอร์รี่พันนี้แล้วก็ใบอย่างนี้นะคะจะเป็น พันธุ์ที่หวานค่ะ แล้วนี่ค่ะ เห็นไหมคะลูกมันไหมคะ ลูกใหญ่ค่ะแล้วก็หวานด้วยค่ะ อันนี้สุกแล้ว แต่หนามมันจะเยอะมากเลยค่ะ นี่นะคะ นี่อีกลูกค่ะ ตรงนั้นก็จะสุก ก็พอได้กินนะคะ โอ้ใบบังค่ะ ใบแบล็คเบอร์รี่บังนะคะนี่ค่ะ เราก็จะเก็บมันนะคะลูกตรงกลางนี่จะเป็น อะไรที่ใหญ่ ไม่ใหญ่มากนะคะ โอ้นี่สุกแล้วค่ะสุกจน งอมเลยค่ะ นี่นะคะ แบล็คเบอร์รี่ พันธุ์มันจะแตกต่างกันนะคะ อันนี้คือ ใบในลักษณะที่เป็นแฉกๆแบบนี้คือจะหวานนะคะ แต่อีกพันธุ์หนึ่งก็จะเป็นใบในลักษณะแบบนี้บางต้นก็จะหวานบางต้นก็จะเปรี้ยวนะคะใบในลักษณะแบบนี้เราจะเห็นตาม park หรือตามสวนสาธารณะจะมีเยอะนะคะแต่ใบแฉกๆแบบนี้จะไม่ค่อยมีนะคะจะไม่ค่อยเห็น นี่นะคะตามทาง หลังบ้านก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ คือจะมีแบล็คเบอร์รี่ทั่วไป ว่าบาปเราก็ได้กินละ ก็พอได้กินนะคะวันนี้ มันก็เริ่มสุก เห็นไหมคะลูกมัน มีทั้งสุกแล้วแล้วก็กำลังจะใกล้สุกนะคะ เราก็จะเก็บแต่ลูกสีดำๆนะคะ เปิดมาพุ่มนี้ค่ะ ในสีดำๆเยอะเลยค่ะ เคนกำลังเข้าไปเก็บข้างในให้นะคะเพราะว่ามันเป็นป่ารกค่ะ มันก็ไม่รกมากค่ะ แต่ก็หนาเวลาหนามมันเกี่ยวนะคะมันก็จะเจ็บอะค่ะ บางกิ่งก็จะหวานนะคะบางกิ่งก็จะเปรี้ยวแต่ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปล้างน้ำแล้วเราก็ จะเอาน้ำตาลเกลือพริกผงนะคะ โรยแล้วก็กินค่ะ อร่อยค่ะทั้งเปรี้ยวทั้งหวาน นี่นะคะ ลูกกำลังสวยเลยค่ะ เราจะเดินตามเทรลนี้นะคะไป ถ้าเราไม่อยาก ไปออกกำลังกายที่สวนสาธารณะ เราก็สามารถเดินตามเทรลนี้นะคะรอบบ้าน ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกาย อีกแบบหนึ่งนะคะ ที่ช่วยลดไขมัน ได้ นี่คือรอบบ้าน ที่เราบางวัน เราไม่ได้ออกไปไหน เราก็เดินรอบบ้านนะคะประมาณรอบสองรอบ ก็เป็นการออกกำลังกาย อีกแบบหนึ่ง นี่นะคะ ไข่ ผลงานของเรานะคะที่เราเลี้ยงไว้ไข่ออร์แกนิกนะคะ วันนี้เราได้ทั้งหมด2 4 6 8 ลูกนะคะ เห็นไหมคะไข่เป็ดที่เราได้ลูกใหญ่มากเลยค่ะ แล้วนี่ก็คือไข่ไก่ ส่วน2ลูกนี้นะคะมันเป็นไข่ใหม่อะค่ะเรายังไม่รู้ว่าเป็นของไก่หรือเป็นของเป็ดนะคะ มันก็จะลูกน้อยๆหน่อย มันจะเริ่มออกแล้วค่ะมันสตาร์ทได้2วันแล้วค่ะ เราจะมีอยู่2ใบนะคะเป็นไข่เล็กค่ะเดี๋ยวพอเขาไข่ใหม่ๆมันก็จะลูกเล็กพอไข่เก่าพอเขาเริ่มออกได้ประมาณสัก เดือนหนึ่งนะคะไข่เขาก็จะเริ่มใหญ่ค่ะ ลูกใหญ่มากค่ะไข่เป็ดกับไข่ไก่ลูกใหญ่มาก นี่ค่ะเราก็จะได้กินไข่สดๆไข่ออร์แกนิกนะคะ ทุกวันค่ะบางวันเขาก็ไข่เยอะ บางวันเขาก็ไข่ไม่ครบทุกตัวค่ะบางวันเขาถ้าอารมณ์ดีๆเขาก็จะไข่ครบทุกตัวเราก็จะได้แค่ขนาดนี้นะคะ วันนี้เราก็ได้8ลูก เราก็สะสมไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไข่ที่เราเก็บได้ในวันนี้นะคะไปใส่ในแผง ไว้นะคะ ไว้เพื่อเอาไว้กินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะว่าที่เรา เก็บไว้ที่เรา เก็บในแต่ละที่เราเก็บไข่ในแต่ละวันนะคะ ในตู้เย็นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่นะคะพอเราได้แล้วเราก็จะมาใส่แผง ไว้ในตู้เย็นอย่างนี้นะคะ เวลาเราต้องการกินเราก็จะมาเอาจากในนี้นะคะไป ไข่เราไม่ต้องซื้อค่ะเพราะเราเลี้ยง เป็ดเลี้ยงไก่ เลี้ยงไข่ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เอาไว้นะคะเห็นไหมคะเราก็จะได้ไข่ แบบนี้ไว้กินนะคะ เราจะได้ทุกวันนะคะ บางวันก็ได้เยอะบางวันก็ได้น้อยแต่เราก็เก็บไว้นะคะเก็บสะสมไว้อย่างนี้แล้วก็เวลาเราต้องการกินแล้วก็ มา หยิบจากในแผงนี้ไปกิน เราก็จะเก็บไข่ไว้อย่างนี้ นี่ก็คือจะเป็น กล่องใส่ไข่นะคะข้างบนเราก็จะมีประมาณ2กล่องแล้วนะคะ เวลาข้างบนหมดเราก็จะเอากล่อง อย่างเงี้ยนะคะกล่องเปล่ามาเติมไข่ในแผงนี้ใส่ ในกล่องแล้วก็เอาไว้กินข้างบนนะคะ นี่นะคะเราก็จะได้ไข่ออร์แกนิกกินตลอดนะคะ บางทีเราเหลือเราก็จะขายให้เพื่อนๆนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นแบล็คเบอร์รี่ที่เราเก็บมาจากสวนหลังบ้านนะคะจากหลังบ้านนะคะไม่ใช่สวนเราก็มาขึ้นเองค่ะแล้วเราก็เชฟมันหมายถึงว่าเราก็ตัดแต่งมันนะคะ
Hi, Kelsey. Hey, this is Ken Hibbard calling.
นี่นะคะจะเป็นแบล็คเบอร์รี่ที่เราไปหามาได้ในวันนี้นะคะเนี่ยค่ะเราล้างแล้วนะคะแล้วเราก็แบ่งจากถ้วยใหญ่มาใส่ถ้วยเล็กนี่นะคะแล้วเราก็จะเอาน้ำตาลทรายใส่เข้าไปนะคะ โรยไปเลยค่ะโรยน้ำตาลทรายใส่ไปเลยนะคะ นี่นะคะเราจะเอาน้ำตาลทรายโรยใส่เข้าไปเลยค่ะ โรยไปอย่างนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะเอาเกลือค่ะเกลือผงนะคะเกลือผง อย่างนี้โรยเข้าไปอีกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เติมพริกป่นลงไปนะคะเติมพริกป่นลงไปค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้พริกเกลือ แบล็คเบอร์รี่ คลุกกับ พริกเกลือของเรานะคะ เราก็จะกิน แบล็คเบอร์รี่ โรยด้วยพริกกับเกลือของเรานะคะเพราะว่าเมืองไทยนะคะ เวลาเราอยากกินเปรี้ยวๆนะคะเราก็จะไปหามะยมมานะคะแต่ที่นี่ไม่มีมะยมนะคะเราก็เลยเอา แบล็คเบอร์รี่นะคะมาคลุกเคล้านะคะ โอ้ยคลุกไปด้วยน้ำลายไหลไปเลยค่ะ นี่ค่ะคลุกเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรา มาลองชิมกันเลยค่ะ นี่นะคะ แบล็คเบอร์รี่ที่เรา ทำพริกเกลือโรยไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมา ลองกินดูนะคะนี่นะคะ อร่อยค่ะ ออกเปรี้ยวหน่อยนะคะ ก็จะเหมือนผลไม้บ้านเราอะค่ะที่ทำพริกเกลือ แล้วก็จิ้มกินนะคะ แต่นี่ก็คือโรย พริกเกลือน้ำตาลลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตักกินค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยมากๆค่ะ ลองไปทำกินดูนะคะ คนที่อยู่ต่าง เมืองนะคะ ที่มีแบล็คเบอร์รี่ เยอะแยะนะคะ ก็คือลองทำกินแบบนี้นะคะ อร่อยค่ะ และนี่ก็คือแบล็คเบอร์รี่ที่เราเก็บไว้ เมื่อปีที่แล้วนะคะ พอเราเก็บ แล้วเราเอาไปแช่ตู้เย็นไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้เยอะมากเลยค่ะ แล้วเราวันนี้เราออกมานะคะ เราจะมาทำการ defrost แล้วเราจะไปทำ น้ำแบล็คเบอร์รี่จุ๋ยค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เราจะ มานำเสนอ การทำแบล็คเบอร์รี่จุ๋ยนะคะ คอยติดตามคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ